อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงพอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงพอเพียงจะมาให้อาหารตั๊กแตนนะครับ พ่อพงก็สังเกตนะครับท่านผู้ชมสังเกตอาอาหารที่เราให้ตั๊กแตนไปนะครับว่ามันมีข้อแตกต่างนะครับ ให้ไปแล้วทำไมมันกินไม่หมดสักทีทีแรกผมเองก็ ยังคิดว่า เป็นเพราะว่ามันกินอาหารแค่นั้นจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันกินเยอะกว่านั้นแต่ว่ามันสามารถกินได้หน่อยเดียวเพราะว่านะครับ นี่ครับ ผมจะให้ดูนะครับท่านผู้ชม ผมก็เพิ่งสังเกตเห็นนะครับนี่ใบกล้วยนะครับปกติแล้ว ใบกล้วยเนี่ยที่ผมไปตักมาหลังบ้านเนี่ยมันใบมันก็จะสวยงามอย่างเงี้ยครับไม่มีขาดไม่มีแหว่งอะไรเลยนะครับใบสวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับคราวนี้ ก่อนหน้านี้พ่อพงเวลาจะให้อาหารตั๊กแตนพ่อพงก็เอาเป็นใบอย่างนี้แหละนะครับ นะครับแล้วก็เอาเข้าไปด้านในนะครับนี่ครับเห็นไหมสังเกตท่านผู้ชม จะให้ดูนะครับ นี่ นั่นอ่ะใบนั้นนะครับผมให้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ มันยังไม่หมดนะครับผมก็คิดว่ามัน มันก็คงแบบว่ากินน้อยอะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มันกินไม่ได้นะครับมันกินเฉพาะรอบๆใบนะครับวนเห็นไหมครับ มันก็เลยเหลือเยอะมาดูใบนี้นะครับ ใบนี้นี่ผมให้ไปเมื่อเช้าครับนี่ ผมให้ไปเมื่อเช้านะครับแต่ว่าผมไม่โยนเข้าไปเป็นใบแบบนั้นนะครับ ผมไม่ได้โยนเป็นใบแบบนั้นผมมาทำให้มันเป็นเส้นเป็นเส้นฉีกอะครับฉีกให้มันครับเนี่ยอย่างเนี้ยนะครับ เราได้มาแล้วเนี่ยครับนี่นี่นี่ครับ เราได้ใบกล้วยมาแล้วเนี่ยนะครับมันใบสวยงามแบบนี้ใช่ไหมครับผมก็ทำการมาฉีกอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม นะครับฉีก ทำให้มัน ขาดนะครับเพราะว่าเวลาตั๊กแตนกินอาหาร นะครับมันจะกินรอบๆนี่ครับเลาะรอบๆอย่างเงี้ยครับนี่ถ้าเกิดมัน ฉีกให้มันอย่างเงี้ยมันก็จะกินรอบๆแบบนี้ รอบๆอย่างนี้ ถ้าเราไม่ฉีกนะครับ มันก็จะกินรอบแบบนี้แบบนี้นี่ นี่นะครับรอบได้แค่นี้เองตรงกลางเนี่ยมันจะกินไม่ได้เลยครับ เนี่ยอย่างใบนั้นนะครับนั่นน่ะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับใบนั้นอ่ะ มันก็กินได้แต่รอบๆมานะครับมันก็เลย ไม่หมดสักทีนะครับแต่ว่าใบนี้นะครับนี่ ผมฉีก นะครับผมฉีกเป็นแบบ ชิ้นแบบนี้นะครับฉีกให้มันขาดขาดอย่างเงี้ย แป๊บเดียวกินหมดนะครับ รอดูนะครับใบนี้ผมจะเอาเข้าไปแล้วผมจะจับเวลาดูว่ามันจะกินหมดตอนไหนตอนนี้ บ่ายสองสี่สิบครับ บ่ายสองสี่สิบนาที ดูว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเนี่ยผมจะฉีกนะครับท่านผู้ชม ผมจะฉีก นะครับผมจะฉีกใบ ให้หมดเลย นะครับ นี่ครับ ตั๊กแตนมันจะกินได้ง่ายครับท่านผู้ชม แล้วเรากินรอบๆด้วยนะครับ มันไม่ แบบนั้นนะครับ แบบถ้าเราเอาแบบใบสวยงามสวยงามเนี่ยเข้าไปเนี่ย มันจะกินได้น้อยมันจะกินรอบๆใบ วนรอบครับ นี่นะ เดี๋ยวดู ผมก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมใบนั้นมันไม่กินสักทีทั้งที่เป็นใบน่าทานมากนะครับเป็นใบอ่อนที่ผมตัดมานะนะครับมันเพิ่งถอดยอดออกมาใบมันเพิ่งกลางครับ ใบอ่อน แต่มันก็กินไม่หมดสักที ตั้งแต่เมื่อวานนะครับให้ไป ผมก็เลยมาสังเกตว่าดูเออการกินอาหาร มันจะเลาะเลาะอยู่แต่รอบๆนะครับรอบๆใบ นี่นะเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปนะครับท่านผู้ชม คราวนี้เราจะคอยดูนะครับ ว่าตั๊กแตนมันจะกิน ยังไงนะครับรอดูนะครับ นี่ ผมเอาไปแล้วนะครับเอาลงไปแล้วใบนู้นนะครับจะเป็นใบตั้งแต่เมื่อวานนะครับเป็นใบอ่อนด้วยครับ นี่อันนี้ใบตอนเช้าที่ผมตัดไปครึ่งใบนะครับผมก็โยนลงไป เกลี้ยงแล้วครับเนี่ยครับ แล้วเรารอดูใบนี้นะครับเนี่ยผมทำการฉีกแล้วนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในการที่ตั๊กแตนจะกิน อาหารได้ทั่วถึงใบนะครับใบกล้วยนะครับท่านผู้ชม คราวนี้เรารอดูนะครับว่าใบนี้จะใช้เวลานานแค่ไหนแล้วเราก็จะรู้ว่า ตั๊กแตนกินอาหารระดับไหนนะครับในแต่ละวันนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาผมเข้าใจแต่ว่าเออมันมันคงไม่กิน มันคงกินแค่นั้นครับที่ไหนได้ เราไม่ฉีกให้มันนะครับมันก็เลยบางตัวก็ไม่ได้กินครับก็เหมือนมันขาดอาหารไปเลย นะครับพอผมฉีกใบนี้เห็นไหม เพิ่งฉีกไปนะครับใบเนี้ยผมเพิ่งฉีกผมใส่แต่ตอนเช้าไป ตอนเช้าผมใส่ไปจน จนมาถึงเที่ยงครับ มันก็กินแต่รอบๆใบครับ ผมก็เลยมาลองคิดได้นะครับว่าเอ๊ะ มันกินแต่รอบๆมันกิน อาหารได้แบบว่า ไม่ไม่ทั่วถึงใบอะครับ ผมก็เลยมาลองฉีกตอนเที่ยงนะครับเนี่ยฉีกเนี่ยก้านเนี่ยครับผมมาฉีกตอนเที่ยงพอผมฉีกไปแล้วผมโยนไป ผมเข้าไปนั่งเล่นอยู่ในบ้านแป๊บเดียวชั่วโมงสองชั่วโมงกลับมา เกลี้ยงหมดเลยครับเหลือแต่แกนจะเหลือแต่แกนแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยดู ส่วนใบโน้นยังอยู่เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะเอาใบโน้นมาฉีกนะครับท่านผู้ชมคันนี้นะ ผมจะเอาใบใบที่ผมใส่ไปเมื่อวานเนี่ยมาฉีกนะครับแล้วรอดูพร้อมกันกับใบที่ผมใส่ไปใหม่ว่า มันจะหมดไหมครับ นี่นะครับใบเมื่อวานมันก็จะกินแต่รอบๆเนี่ยครับนี่เดี๋ยวผมจะมาฉีกนะครับคันนี้ นี่ผมจะมาฉีกคอยดู นี่ผมจะมาฉีก ผมก็คิดว่าใบสวยงามลงไปแล้วมันก็จะ อ่ากัดกินได้ทั่วใบที่ไหนได้มันกินแต่รอบๆใบครับ มันจะกัดแต่รอบๆใบเนี่ยเห็นไหมครับรอบๆอย่างเงี้ยมันจะกินไปอย่างนี้เลย นะครับรอยมันกัด ถ้ามันไม่ขาดเนี่ยมันก็จะกินไม่ได้นะครับ กินได้น้อยนะครับ นี่ผมฉีกแล้วนะครับท่านผู้ชม คอยดูนะคันนี้มันจะกิน เนี่ยผมจะใส่เข้าไปใหม่ รอดูว่ามันจะกินไหม นี่ครับผมใส่เข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นี่ก้านนี้ส่วนหญ้านะครับมันไม่ค่อยกินเท่ากับใบกล้วยนะครับใบกล้วยเนี่ยมันจะกินเยอะกว่า นะครับหญ้านี่มันไม่ค่อยกินเพราะว่าหญ้านี่แป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วครับ ใบแห้งใบมันไม่สดเหมือนกล้วยครับกล้วยนี้อ่ามันจะสดแล้วก็จะเหมือนว่ามีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดนะครับ นี่นะครับดูนะครับวิธีการ ให้ใบกล้วยที่ผมให้ไป นะครับ เราต้องทำให้มันเป็นเส้นเป็นเส้นแบบเนี้ยเพื่อมันจะได้กินรอบๆใบรอบๆใบที่มันขาดนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราติดตามการเลี้ยงเลี้ยงตั๊กแตนกันต่อไปนะครับจากพ่อพงษ์พอเพียงครับสวัสดีครับ